พรรคโอกาสใหม่เปิดเกมรุกสนามเลือกตั้งเคลื่อนขบวนรถขนโอกาสใหม่นำการเมืองออกจากห้องประชุมสู่พื้นที่จริงของประชาชนนำโดยจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคพร้อมผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 26 เขตกรุงเทพมหานครสื่อสารจุดยืนชัดการเมืองต้องเข้าถึงเข้าใจและแก้ปัญหาได้จริงพรรคโอกาสใหม่ชูผู้สมัครตัวเด่น 5 เขตสำคัญจากประสบการณ์จริงสู่การทำงานจริงทั้งด้านความโปร่งใสการต่อต้านคอร์รัปชันการแก้ปัญหาเมืองโครงสร้างพื้นฐานและการคุ้มครองประชาชนจากภัยออนไลน์นี่ไม่ใช่แค่การเลือกพรรคแต่คือการเลือกคนทำงานเพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสวิกฤตเปลี่ยนไทยโอกาสใหม่เปลี่ยนอนาคตโอกาสของคนไทยทุกคนค่ะ
วันนี้มีความมั่นใจยังไงบ้างกับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ก็มั่นใจฮะเพราะเราส่งทุกเขต
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้สมัครเราก็มีความพร้อมนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาทำงานให้พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากพรรคโอกาสใหม่ เป็นโอกาสของคนไทยทุกคนครับเข้าไปร่วม ในการรับใช้พี่น้องประชาชนที่กทมด้วยครับ
แนวทางที่จะต่อสู้ในศึกเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
คือมันมีสองส่วน ส่วนนโยบายพรรคก็คือเรื่องของการรัฐสวัสดิการเรื่องของการปกป้องสถาบันเรื่องของการปัญหาเรื่องของ โรครวนนะปัญหาเรื่องของ เศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำการปฏิรูปการศึกษานโยบายภาพใหญ่แต่การปฏิบัติของเราคือ เราต้องไม่มีวาทกรรมเราต้องมีแต่วาระงาน เราไม่มีคำว่าถ้าทำเลยนะไม่มีเรียกว่าส่วนตัวมีแต่ส่วนรวม สุดท้ายเราต้องมีการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำนี่คือสองส่วนนะครับในการทำงานทั้งนโยบายและเรื่องของการทำงานของเราเพราะฉะนั้นทุกเขตที่เราส่งเรามีความพร้อมนะครับในการที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ
33 เขตที่ส่งนี่คือมั่นใจว่าจะช่วงชิงมาได้กี่เท่าไหร่คะ
ก็ที่จริงก็มั่นใจหมดนะฮะเพราะว่าผมสอบถามผู้สมัครก็มีความมั่นใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ จะได้ช่วยในการที่จะเลือกพวกเราเข้าไปช่วยทำงานกับการทำงานกับร่วมกับทางท้องถิ่นนะครับในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างท้องถิ่นกับส่วนกลางในการนำงบประมาณมาแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนไม่ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อม PM 2.5 เรื่องขยะ เรื่องของมลพิษต่างๆรวมถึงเรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆและเรื่องการจราจรด้วยนะครับซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้ความเชื่อมโยงระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นในการมาทำงานร่วมกันครับ
พูดถึงนโยบายนิดนึงนะคะว่าที่จะสามารถครองใจประชาชนได้
ครับ ก็ที่เราเน้นก็คือเรื่องของรัฐสวัสดิการนะครับอยากให้มีสวัสดิการอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่ว่าสวัสดิการที่เราเห็นเนี่ยมันค่อนข้างที่กระจัดกระจายนะฮะมารวมศูนย์การปกป้องสถาบันการดูแลเรื่องของปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะเรื่องของโลกร้อนโลกรวนเนี่ยซึ่งเรื่องเรามีความตั้งใจจะชูเข้ามาเพราะว่ามันเป็นผลกระทบเรื่องของภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วมน้ำแล้งเรื่องของ PM 2.5 นะครับเรื่องของการทำไงให้พี่น้องประชาชนอยู่ในภาวะที่ไม่มี ความเสี่ยงมีแต่ความปลอดภัยในการแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องของการดูแลเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเราก็มองประเด็นเรื่องของจุดแข็งของประเทศไทยเรานะฮะเรื่องของภูมิประเทศ จุดแข็งเรื่องของอากาศเรื่องของการมีดินที่เหมาะสมที่การจะเป็น เศรษฐกิจร่ำรวยเนี่ยเราต้องการช่วยตรงนี้ในการให้ นำไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจที่ดีนะครับ เรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะครับทำยังไงให้คนจบมามีงานทำทุกคน อันนี้คือส่วนที่มีความสำคัญนะครับ เรื่องของการดูแลเรื่องของ สถาบันหลักของเรานะครับ ชาติศาสนามหากษัตริย์เนี่ยเราต้องเน้นย้ำตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยของเราครับ